ทองคำหลายปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นขาขึ้น แต่มาขึ้นร้อนแรงจริงๆคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาเกือบๆ 30% ปีนี้เราเพิ่งเปิดมาได้แค่ประมาณ 3 เดือนครึ่ง ราคาทองต่างประเทศขึ้นไปแล้วถึงประมาณ 27% ราคาทองในประเทศเนี่ยค่ะขึ้นไปแล้วถึงประมาณ 23%
ถ้าเกิดเศรษฐกิจของโลกเรานะครับเข้าสู่ภาวะถดถอยจริงๆนะทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์อยู่ไหมครับ
ค่ะ การที่มีทองคำเนี่ยค่ะก็จะช่วยทำให้ความเหวี่ยงในการติดลบของพอร์ตเนี่ยเรียกว่าไม่มากนักถ้าเทียบกับพอร์ตที่ไม่มีทองคำเลย
ถ้าภาวะผันผวนแบบนี้นะครับนะทองคำดูจะได้ประโยชน์จากสภาวะที่มีความผันผวนอย่างเงี้ยครับนักลงทุนควรจะมีทองคำติดพอร์ตนะครับเป็น asset ที่ติดพอร์ตประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
Follow the money.
ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นในความไม่ชัดเจนนะครับมันจะผลักให้กับทองคำนะครับเคลื่อนที่ไปในทางไหนหรือว่าตอนนี้มันใกล้ๆจุด peak แล้วพี่มนต์มองยังไงครับ
ค่ะก็ทองคำเองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นขาขึ้นนะคะแต่มาขึ้นร้อนแรงจริงๆคือปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาเกือบๆ 30% ปีนี้ก็เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าปีนี้เราเพิ่งเปิดมาได้แค่ประมาณ 3 เดือนครึ่ง 3 เดือนครึ่งเนี่ยค่ะราคาทองต่างประเทศขึ้นไปแล้วถึงประมาณ 27% แล้วก็ราคาทองในประเทศเนี่ยค่ะขึ้นไปแล้วถึงประมาณ 23% ก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน asset ที่ให้ผลตอบแทนดีมากๆและดีต่อเนื่องเลยค่ะวันนี้เราก็มีกราฟมาให้ดูนะคะอย่างถ้าดูสไลด์แรกเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำจริงๆแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เนี่ยค่ะต้นปี ถ้าดูถอยยาวไปกว่านั้นเนี่ย 5-6 ปีที่ผ่านมาก็คือขึ้นยาวมาตลอดแต่ว่ากราฟนี้เราจะให้เห็นตั้งแต่ปีมกราปี 24 นะคะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะก็เป็นภาพ bullish breakout นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยที่ไปทำจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่บริเวณสัก 3,358 เหรียญเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีแรงเทขายลงมาบ้างค่ะแต่โดยรวมเนี่ยเรายังมองว่ายังเป็นขาขึ้นของทองคำเพราะอย่างที่คุณจิมบอกไว้ตอนต้นก็ยังมีในเรื่องคือตัวที่เป็นตัวทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นอย่างรุนแรงมากจะเห็นได้จากตอนเนี้ยค่ะถ้าเราดูจากสไลด์นี้จะเห็นได้ช่วงประมาณเมษาราคาทองคำต้นเมษายังอยู่แถวๆแค่ประมาณ 1,950 กว่าเหรียญเท่านั้นเอง แต่หลังจากที่ทรัมป์มีการออกนโยบายภาษีศุลกากรตอบโต้นะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราอาจจะต้องดูค่ะว่าอย่างตอนนี้เองเนี่ยทรัมป์ก็ออกมาบอกแล้วว่าอยากจะยืดระยะเวลาในการเริ่มเก็บภาษีเนี่ยให้อีก 90 วัน และจีนเองก็เริ่มออกมาบอกแล้วว่าก็ยินดีจะเจรจานะภายใต้ ข้อที่มีการเรียกร้องไว้อะค่ะว่าถ้าสหรัฐยินยอมทางจีนก็พร้อมที่จะเข้ามาเจรจาเราก็จะต้องดูว่าข่าวนี้ออกมาอาจจะทำให้ราคาทองคำในวันจันทร์มีแรงขายออกมาบ้าง อาจจะได้เห็นการย่อตัวลงมาบ้าง แต่ว่าโดยรวมถ้าเราดูสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมภาพใหญ่เนี่ยค่ะ คือเรามองว่าการขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง หลังจากนี้เรายังจะเจออะไรอีกมากมาย เชื่อว่าราคาทองคำในระยะยาวจากนี้ไปเนี่ยยังเป็นขาขึ้นไปอีกไกลๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างสไลด์ที่2นะคะ
อือฮึ
ก็จะเป็นราคาทองคำอันนี้เป็นราคาทองคำในประเทศ ราคาทองคำในประเทศเองก็ไม่น้อยหน้านะคะ ปีนี้ก็ทำ all time high ไปแล้วเหมือนกันที่ 52,550 ปีที่แล้วคนลุ้นกันว่าจะถึง 50,000 หรือเปล่า ปีนี้ก็ทะลุขึ้นมา 52,000 แล้ว แล้วก็แนวโน้มเนี่ยค่ะ น่าจะยัง ขยับขึ้นต่อต่อเนื่องค่ะ
อืม ตอนนี้ครับพี่มนต์ครับมีคนเริ่มพูดถึง global recession มากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะถ้าเกิดเศรษฐกิจของโลกเรานะครับเข้าสู่ภาวะถดถอยจริงๆนะ
ค่ะ
ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์อยู่ไหมครับ
ถือว่าได้ประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยค่ะก็เริ่มมีความกังวลมาตลอดนะคะ คือจะเห็นได้จริงๆ ถ้าเรากลับไปดูลากยาวตั้งแต่ตอนสถานการณ์โควิดไล่มาเนี่ยค่ะ คือเศรษฐกิจมันยังไม่ได้ฟื้นตัว แล้วก็สหรัฐเองก็เผชิญเขาเรียกว่าเป็นการเผชิญปัญหาภายในประเทศด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ political เองก็ตาม หรือว่าอย่างพอทรัมป์ขึ้นมาก็จะมีนโยบาย แปลกๆมากมายที่ออกมาเนี่ยค่ะ อย่างตัวนโยบายในเรื่องของที่จะเก็บภาษีศุลกากรก็เข้าใจว่าในสหรัฐเองตอนนี้มีสถานะในการตัวเลขของการขาดดุลการค้าที่ค่อนข้างมาก เพราะถ้าเราไปดูตัวเลขการขาดดุลการค้าของสหรัฐเนี่ย มันค่อนข้างมากและเป็นภาพของการขาดดุลการค้าสะสมมาหลายสิบปีนะคะ ทรัมป์ก็เลยคงพยายามที่จะเข้ามา recover ตัวนี้ด้วยการไม่ว่าจะไปเอาอีลอน มัสก์มาเพื่อมาลด ตัวค่าใช้จ่ายลงอย่างที่เขามีการตั้งเป้าก่อนหน้าว่าอยากจะลดลงสัก 1 ล้านล้าน US ดอลลาร์ แล้วการที่เขาออกนโยบายการเก็บภาษีศุลกากรเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในตัวที่เขาหวังว่าจะสร้างรายได้เพิ่มกลับมาให้กับสหรัฐ โดยที่ตอนนั้นมีการตั้งเป้าถึงประมาณ 6 แสนล้าน US ดอลลาร์จากการเก็บภาษีศุลกากรตัวนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีนโยบายตัวนี้ออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในทางกลับกัน ตอนนี้คนก็เริ่มกลับมาวิเคราะห์แล้วว่าในแง่ของค่าแรงของฝั่งสหรัฐเอง ก็น่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้น คือไม่ได้มองในแง่ของแค่การปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้ แต่เป็นภาพอีก 5 ปี 10 ปี 20 ปีหลังจากนี้ยาวๆไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่าต้นทุนของประชากรในแต่ละครัวเรือนก็จะสูงขึ้นด้วย เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเริ่มมีความกังวลแล้วว่า recession จะกลับเข้ามาแล้วหรือยัง ตอนนี้เองก็เริ่มมีตัวเลขออกมาค่ะ อย่างอันนี้จาก Bloomberg นะคะ ก็มีการพลอตกราฟออกมา ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มทรัมป์เริ่มออกนโยบาย จะมีการเก็บภาษีศุลกากรในแต่ละประเทศหลายๆประเทศเนี่ยค่ะ ตัวความเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด recession เนี่ยก็เพิ่มขึ้นดีดได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ตัว GDP อย่างสไลด์หน้าที่4เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการคาดการณ์ GDP ก็มีการปรับตัวลดลงด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 0.5% นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เอง Goldman Sachs ก็มองว่า เศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าภาวะถดถอยนะคะจากก่อนหน้ามองว่าน่าจะเข้าแค่ประมาณสัก 45% ในวันนี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเข้าภาวะถดถอยได้ถึงประมาณสัก 65% พวกนี้ค่ะเป็นสัญญาณที่ทำให้เกิด เรียกว่านักลงทุนมีความกังวลละกัน ก็เลยโถมเข้ามาลงในตลาดทองคำในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับ เอ๊ะแล้วอย่างนี้ Fed Watch เองมีความพยายามที่จะช่วยลดดอกเบี้ย ให้กับนักลงทุนนี่ให้กับทางเศรษฐกิจนี้จะส่งผลกระทบกับทองคำยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างตัว Fed Watch เองนะคะ ตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ในตลาด ว่าน่าจะได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายถึง 4 ครั้งหรือเปล่า แต่อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะ นายพาเวลเองก็ได้มีการมาพูดเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะว่า เขามองว่านโยบายของการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างที่ตลาดคาดการณ์เพราะว่าพาเวลเองก็บอกว่าอยากจะรอดูนโยบายของฝั่งบริหารให้เห็นความชัดเจนก่อนว่าฝั่งบริหารจะออกนโยบายตัวไหน และหลังจากนั้นเองถึงจะเริ่มที่จะมาตัดสินใจในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ
อืมครับเอ๊ะสภาวะผันผวนแบบนี้นะครับนะทองคำดูจะได้ประโยชน์จากสภาวะที่มีความผันผวนอย่างเงี้ยครับ พี่มนต์มองว่านักลงทุนควรจะมีทองคำติดพอร์ตนะครับเป็น asset ที่ติดพอร์ตประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
ตัวทองคำเองนะคะ
หลุดไหมครับ
ถ้าเราดูจากตัวเลขของ World Gold เนี่ยค่ะ World Gold มีการทำสัดส่วนไว้ให้ อันนี้ขออนุญาตนะคะ ตัวเลข World Gold อยู่ที่สไลด์ที่
ครับ
12 ค่ะ
ครับ
ในสไลด์ 12 เนี่ยค่ะ เขาก็มีการทำวิเคราะห์ออกมาให้ดูนะคะว่าการ
พี่มนต์น่าจะหลุดไปนิดหนึ่งนะครับนะสไลด์12นะครับนะก็ ทางบทวิเคราะห์นะครับมองเอาไว้ว่าน่าจะมีทองคำนะครับอยู่ในพอร์ตราวๆสัก 5-15% นะครับในพอร์ตของการลงทุนเนี่ยนะครับน่าช่วยเรื่องของการ อ่ะ โอเค <chuckles> ครับ
ค่ะ <laughs> กลับมาแล้วค่ะค่ะก็อย่างในรูปวงกลมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีพอร์ตที่ทั้งมีทองแล้วก็ไม่มีทองคำนะคะในทั้ง3วงกลมเนี่ยค่ะแต่ข้อสรุปของตารางนี้ก็คือว่าการมีทองคำสักประมาณ
ครับ
10% ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ดีแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีนักวิเคราะห์บางท่านออกมาบอกว่าโอ้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงที่มีความกลัวเลเวลสูงขนาดนี้ความไม่แน่นอนมากขนาดนี้เนี่ยควรจะขยับพอร์ตทองคำหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรายังยึดตามตัวเลขที่ทาง World Gold สมาพันธ์ทองคำโลกทำไว้เนี่ยค่ะสัดส่วนที่ดีควรจะมีอยู่ที่ 10% ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นเศรษฐกิจดีหรือว่าเศรษฐกิจแย่เพราะเขาก็มองว่าการที่มีทองคำเนี่ยค่ะก็จะช่วยทำให้ความเหวี่ยงในการติดลบของพอร์ตเนี่ยเรียกว่าไม่มากนักถ้าเทียบกับพอร์ตที่ไม่มีทองคำเลยเพราะอย่างถ้าเราไปดูย้อนเนี่ยค่ะในช่วงปีที่ผ่านมาปีเดียวเนี่ยราคาทองคำขึ้นมาประมาณสัก
อืม
1,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาถึงประมาณสัก 30% ได้ถือว่าเป็นนัยยะสำคัญเหมือนกันนะคะถ้าปีครึ่งเนี่ยขึ้นมาแล้วเกือบปีที่แล้ว
อืม
27% ปีนี้มาอีก 27% ก็เนี่ยค่ะปีครึ่งเนี่ยขึ้นมาแล้วถึง 50% ก็เรียกว่ามาช่วยทดแทนการที่ร่วงลงของตลาดหุ้นต่างๆหรือว่ากองทุนต่างๆในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยเรามาดูผลตอบแทนของทองคำกับพันธบัตรเนี่ยทองคำก็บีทขึ้นไปได้มากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งในเหตุผลคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาสหรัฐมีการอัดฉีด พันธบัตรมีการ issue พันธบัตรเข้ามาในระบบที่มากเกินไปนะคะเลยทำให้คนเนี่ยมีความกังวลด้วยกับ การที่พันธบัตรเนี่ยล้นตลาดนะคะแล้วก็พร้อมกับสถานการณ์เศรษฐกิจภาวะถดถอยด้วยเลยทำให้มีแรงหนุนเข้ามาในฝั่งกองทุนอย่างถ้าเรามาดูเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าตัวกองทุนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สไลด์ที่6ค่ะก็จะมีภาพของ ETF นะคะในช่วงไตรมาส1ที่ผ่านมาเนี่ย ETF เข้ามามีปริมาณการเข้ามาซื้อเนี่ยถึงประมาณสัก 80,000 ล้าน US ดอลลาร์นะคะถือว่าเป็นปริมาณที่มากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่คือวันนี้ค่ะทองคำที่ถือในกองทุน
อืม
ETF เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 3,400 ตันถือว่ายังไม่มากนะคะถ้าเราย้อนกลับไปตอนช่วงประมาณปีที่เกิดสถานการณ์โควิดตอนประมาณปี 2020 ตอนนั้นเนี่ยกองทุน ETF คนถือมากถึงประมาณ 3,900 ตันแต่อยากจะให้นักลงทุนลองนึกภาพนะคะว่า วันนี้ถือแค่ 3,400 ตันแต่ราคาทองคำอยู่ที่ 3,300 เหรียญไปแล้วถ้าเกิดว่าในแง่ของกองทุนยังเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องนั่นหมายถึงว่า โอกาสที่ทองคำยังจะขยับขึ้นต่อมีค่อนข้างมากทีเดียวเพราะว่า การขึ้นลงของราคาทองคำเนี่ยค่ะ การที่เข้าออกของ ETF มีผลด้วยเหมือนกัน เพราะหลาย ๆ ท่านที่เป็นนักลงทุนทองคำตัวยงจะสังเกตได้ว่าเมื่อไหร่ที่ ETF เนี่ยมี inflow มีจังหวะการซื้อเข้าก็จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น ช่วงไหนถ้า ETF ขายออกราคาทองคำก็จะปรับตัวลดลง ดังนั้นถ้าวันนี้ราคาทองคำ ยังสูงขนาดนี้ที่ 3,300 เหรียญและ ETF เนี่ยยังไม่ทะลุ high เดิมที่เคยทำไว้ และยังมี fund flow เข้ามาทาง ETF ทองคำอีก เราเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่น่าจะผลักให้ราคาทองคำไปได้ต่ออีกค่อนข้างมากค่ะ
Follow the money.